มาจ้า ปลูกต้นมะขามจ้า ปลูกต้นมะขามไว้กินจ้า จักจักต้นก็ปะ ยี่สิบหกต้น เอาให้ ยายเถาไว้ สี่หาต้นนี่ละจ้า เอาไว้ปลูก เอาไว้กินยามแก่ ปลูกไว้ให้ลูกให้หลาน ปลูกไว้ให้เป็นโฮมงัวควายอยู่ คนอยู่ อึ๊บ มองนี่เป็นป้าหญ้าจ้านี่ บ้านหญ้าไว้ให้งัว หญ้ารูซี่ จ้า ขอตัวปลูกกันนะจ้า พาเด็กมาด้วยจ้า